สวัสดีค่ะ มาวันนี้เราก็พามาอัปเดตพริกของเรา กำลังจะเปลี่ยนสีนะคะ นี่ค่ะพริกของเราดกมาก และกำลังจะเปลี่ยนสีเลยค่ะ พามาชมยั่วๆอย่างที่เขาบอกว่ายั่วๆแล้วก็พามาชมค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยให้ดูสภาพต้นเขา ต้นเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ เล็กๆแต่ว่าลูกดกมาก นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะต้นนี้ กำลังเปลี่ยนสี จะบอกว่าพริกพันธุ์นี้อร่อยมากค่ะ อร่อย คำว่าอร่อยของเราคือ เรากินแล้วเราไม่แสบท้องนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นคนที่ทานพริกไม่ได้ แต่พริกพันธุ์นี้กินแล้วไม่ติดลิ้น รสชาติเผ็ดแป๊บเดียวแล้วก็จางหายไป แต่ความอร่อยอร่อยที่สุด จะเป็นพริกของอิตาลีนะคะเราซื้อมาจากร้านของอิตาลี นี่ค่ะ พริกของไทยเราก็ปลูกนะคะอย่างพริกจินดาพริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลูกค่ะ ดูค่ะว่าความดกความอะไรของเขาเยอะขนาดไหนเนาะ นี่ค่ะ สวนพริกของเราก็จะมีลูกชายมาเดิน <laughs> แม่อยู่ไหนก็มาตาม พอแล้วให้แม่ทำงานน้อย สวยไหมคะทุกคน พริกสวยๆของเรา ให้มาดูต้นนี้ค่ะต้นนี้ เยอะมากค่ะ ดูค่ะออกทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ต้นข้างๆก็ใช่ย่อย ดูค่ะว่าสวยแค่ไหน อันนี้ก็เยอะค่ะ โอ้ยเห็นแล้วก็สะออนเนาะพริกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะเราก็ปลูกอันนี้คือพริกที่เราปลูกไว้สำหรับกินนะคะ ส่วนพริกจินดาพริกอะไรเราก็จะปลูกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วันนี้พาชมสวนพริกค่ะ สวนพริกสวยๆของเรา ดกไหมคะทุกคน ดกจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ดกมาก เอาให้ดูต้นนี้ รอบๆเลยนะคะทุกคน ให้ดูรอบๆเลย ว่าเขาสวย และก็ดกมากด้วย แบบนี้เลย ดูค่ะ ขนาดอ่อนๆ พอกินกับเมี่ยงกับอะไรเนาะ กินกับส้มหมู ส้มวัวอะไรอย่างนี้เนาะ คือจะแซ่บ โอ้ คิดไป คิดไปมโนไปค่ะ ดูค่ะ ว่าดกขนาดไหนนะคะ เราก็ปลูกไปถึงนู่นเลยค่ะ